สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับจะพา บัวขาวมา ใส่ข้าวโพดนะครับ นี่ คงจะย้อนแสงหน่อยๆนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตันนะครับ ทุกคนคอกเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนะครับ คอกบัวขาวเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอข้าวโพด ไม่รู้จะได้กี่ตันนะครับ ทุกคนกับเที่ยวแรกนะครับ เที่ยวแรกของเจ้าบัวขาวนะครับ เพิ่งออกมานี่เพิ่งจะใส่ข้าวโพดนะครับนี่ ก็นี่คันนี้ก็จะตักให้นะครับ ข้าวโพดยังไม่เต็มคันนะครับ ทุกคน ก็น่าจะเป็นช่วงสายๆครับตอนนี้ยังไม่เที่ยงเลยครับ น่าจะช่วงสายๆนะครับ แต่ก็จะตักใส่เรื่อยๆครับทุกคน รถพร้อมคอกนะครับ ช่างเมื่อกี้รถเปล่ามีอยู่4 ตัน 8นะครับ4 ตัน 8 35 กิโลนะครับ พร้อมคอกนะครับทุกคน ก็รอคนขับรถตักครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้าเอาข้าวโพดมาส่งเรื่อยๆนะครับทุกคน มาแล้วครับทุกคนนะครับ ก็จะใส่ บัวขาวจะประเดิมนะครับ นี่ ประเดิมข้าวโพดเที่ยวแรกนะครับ มาเลยใส่เลย อ้าวมันหมานเงินนะครับบัวขาวนะครับหาเงินตัวเป็นเกลียวเลยครับทุกคน อ้าว ไม่แน่ใจว่าจะได้กี่ตันนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอตอนชั่งน้ำหนักดูนะครับเราเต็มก่อนนะครับทุกคน ฝนก็ทำท่าเหมือนจะตกนะครับ วันนี้ พายุเข้าครับ คอกนี่ทำเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณ 4,500 ครับทุกคน อ้างอิงราคาเหล็กตอนนี้นะครับ ตอนนี้เหล็กขึ้นนะครับทุกคน ข้าวโพดก็ <laughs> ดูไม่สวยเท่าไหร่ครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็ลาก2คันครับกับพิธานะครับนี่ พิธาเป็นรถห้างนะครับซีรีส์500นะครับ อย่างผมเป็นประกอบนะครับรถประกอบนอก เลย ขับโดยพี่หยัดนะครับรถตัก9 ตันจะถึงหรือเปล่าแล้วครับทุกคนในแบบนี้ ยังไม่เต็มอีกนะครับทุกคน เหลือหลายตักนะครับตอนนี้ยังได้ครึ่งแล้วครับผม รถตักก็ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับเพราะ ตัวหนังสือล้มหมดแล้วครับทุกคน แต่ใช้การได้ดีครับ <laughs> ใช้การได้ดีนะครับระบบไฮดรอลิกเบรกเบิร์กอะไรต่างๆนะครับ ขับโดยพี่หยัดนะครับ รถตักคันนี้ต่อโครงต่อแขนเดิมน่าจะเป็นรถตักทรายครับทุกคนนะครับ เพราะว่าเดิมมีรอยต่ออย่างนี้มันก็ ข้าวโพดต้องขึ้นคอกขึ้นสูงนี้มันต้องต่อนะครับต่อแขนนะครับ นะครับทุกคน ยังอยู่ข้างหน้ายังไม่เต็มนะครับข้างหลังยังมีใส่ได้เยอะนะครับทุกคน นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตันนะครับคอยดูนะครับ เลย สงสัยเราต้องได้ขึ้นไปเขี่ยแล้วมั้งครับทุกคนแบบนี้ ให้ใส่ได้เยอะๆหน่อยครับ ต้องขึ้นไปเคลียร์ข้างบนแล้วครับทุกคนแบบนี้นะครับ เพราะเรารับจ้างเป็นตันนะครับทุกคนต้องใส่ได้เยอะๆนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ มาส่งข้าวโพดเสร็จแล้วนะครับหนึ่งเที่ยวนะครับ ก็เที่ยวแรกนะครับ สำหรับเจ้าบัวขาวนะครับใส่ได้อยู่เต็มคอกเลยครับ ยัดยังไม่เต็มที่นะครับอยู่ประมาณ8ตันถ้วนนะครับ8ตันก็คือ 8,000 กิโลนะครับหักน้ำหนัก รถออกแล้วนะครับทุกคน น้ำหนักรวมอยู่ 12,830 กิโลนะครับ แล้วก็รถเปล่ามีอยู่ 4,830 กิโลนะครับพอดีเป๊ะเลยครับ8ตันนะครับ สำหรับบัวขาวนะครับทุกคน ก็โอเคครับ การใช้งานของ บัวขาวนะครับที่ออกมาจาก รถประกอบจากอำเภอ ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เข็นข้าวโพดเต็มคันนะครับผ่านครับทุกคน เลี้ยวแรง JO7C 175 นะครับ เหลือครับทุกคน นะครับเกียร์หนึ่งไม่ได้ใช้ครับ เกียร์สองก็จะใช้เฉพาะเวลาออกซอยหรือว่า ขึ้นเนินนะครับเกียร์สองก็ไหวนะครับทุกคน เกียร์สองไหวอยู่นะครับ แล้วก็ จะไปรอใส่เที่ยวต่อไปนะครับ ฝนก็กำลังจะตกนะครับวันนี้ พายุเข้านะครับวันที่5วันนี้วันที่5นะครับทุกคน เรื่องการรับน้ำหนักโอเคนะครับ8ตันนะครับ ล่วงระบบช่วงล่างนะครับ ก็โอเคนะครับ ต้องเป็นคัสซีใหญ่ๆหน่อยนะครับทุกคนเราจะเต็มใจหน่อยนะครับเวลาเราใส่ข้าวโพดอันนี้เป็นข้าวโพดฝักนะครับ ถ้าเป็นข้าวโพดสาร ก็จะได้อยู่ประมาณ10ตันนี่ได้อยู่ครับทุกคน ประมาณ10ตันนะครับเอาไว้ถ้ามีโอกาสได้ใส่ข้าวโพดสารก็เอาไว้ รีวิวให้กับ ทุกท่านผู้ชมทาง YouTube ได้รับชมกันนะครับเอาไว้เป็นคลิปถัดไปนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ข้าวโพด ที่ ตำบลแม่กระสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับก็ เพิ่งจะเริ่มออกนะครับเพิ่งจะเริ่มเก็บเกี่ยวกันนะครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับบ้างก็เก็บไว้เอาไว้โม่เวลาขายสารเอานะครับ ขายวัดความชื้นนะครับ เรี่ยวแรงดีนะครับ JO7C 175 นะครับ ใส่ข้าวโพดอยู่8ตันนะครับเต็มคอกเลยนะครับเพราะว่าคอกผมเอาสูงแค่2.80 เมตรจากบนสุดถึงล่างสุดนะครับ บนสุดถึงล่างสุดอยู่2.80 เมตรพอดีครับทุกคน เพราะว่าถ้าว่าเอาสูงกว่านี้ก็เข้าลงรถไม่ได้นะครับ ที่ทำใหม่อะครับ เข้าไม่ได้ก็เลยเอาแค่นี้พอครับทุกคน ใส่เยอะแหนบหักครับ <laughs> CEO ได้กล่าวไว้นะครับ ก็ตอนนี้พี่ทา น่าจะใส่อยู่ครับทุกคน วันนี้เพิ่ง เที่ยงนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นช่วงเย็น2 โมง 3 โมงนะครับที่ว่าข้าวโพดจะเข้าโกดังนะครับ แถวนี้ก็รถบรรทุกเยอะนะครับรถอ้อยรถพ่วงนะครับ เส้นทางการเกษตร ครับจะถึงโกดังแล้วครับทุกคน ใกล้ๆนะครับ ไปกลับน่าจะอยู่ประมาณ15 กิโลครับทุกคน 15-16 โลได้นะครับ แต่มีเรื่องจะบอกครับทุกคนนะครับ ผมได้ไปทำท่อไปทะลวงท่อมาใหม่นะครับ เสียงเพราะนะครับทุกคนฝากไว้นะครับในคลิปนี้นะฮะ รถหนักอัดขึ้นดอยนี่เสียงนี่เพราะนะครับ อยากจะให้ทุกคนได้ไปฟังคลิป ที่แล้วมานะครับที่ผมไปทะลวงท่อนะครับที่ช่างเอมทำให้นะครับ เสียงเพราะครับทุกคนนะครับตอนนี้ถึงโกดังแล้วครับเราต้องชั่งรถเปล่านะครับที่โกดังนะครับ ข้าวโพดกำลังเข้าเลยครับทุกคนนะ ถึงโกดังแล้วนะครับรอใส่เที่ยวต่อไปนะครับทุกคน อันนี้ก็มีลูกค้านะครับมาส่งข้าวโพดนะครับ นี่เหรอบินนี่เหรอ แล้วคือเขาได้จดไว้ป่ะ ที่เขาจดออกไว้ป่ะ เดินบนเนี่ย นะครับก็รอใส่เที่ยวต่อไปนะครับทุกคน ฮะ ฮะ
ก็ว่าถอย
พี่ไทยยังไม่เต็มเลยครับ เดี๋ยวเรา เอารถออกก่อน ไปครับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประเดิมเที่ยวแรกเจ้าบัวขาวนะครับ ยังไม่เคยเข็นรถเข็นอะไรหนักมานะครับ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวแรกนะครับ ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับทุกคน สวัสดีนะครับ